สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง ดี เจ ชนนดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็ พามาชม ซูมิโตโม่นะครับผมทีมงานเสี่ยปิ๊กครับผม คันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงนะครับเริ่มต้นกับการทำงาน อันนี้ก็ สาวอื่นก็มาร่วมงานนี้นะฮะ กลับสู่ภูมิลำเนา อันนี้เที่ยวแรกครับผมอันนี้ก็รถมารอคิวสาม เนี่ยครับที่แสบนะฮะแห่งบ้านใหม่นะแม่มาคุมเองนะฮะ ที่แสบกลัว กลัวรถตักไม่สวยหรือเปล่า <laughs> แม่มาคุมเองนะ ศักดิ์จำเริญ อีซูซุร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าครับผม ซูมิโตโม่ฮะ คล่องแคล่วว่องไวสายเหลืองนะฮะขับโดยทิดป้อยครับผมแห่ง บ้านใหม่นะครับ อ่ะพี่แสบออกแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นคิวของสายเหลืองครับผม สาวเอิญดับซิ่งนะวันนี้มาร่วมงาน แม่ รถเริ่มสวยแล้วนะฮะคันนี้ อีกไม่นานเห็นว่าจะใส่ไฟ ใส่กระจกนาซ่า ตอนนี้เก็บเงินยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> หาเงินจ่ายงวดรถก่อนครับผม อ่ะแมคโครตักรอแล้วครับผม คิวแรกนะฮะ อ่ะ เนี่ยครับรถก็ยังเดิมๆนะฮะมาจากอู่ยังไงก็อยู่งั้นนะ <laughs> มีเพิ่มเติมก็คือท่อไอเสียของเขาเนี่ยฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวสี่ใบครับพี่น้อง วันนี้เห็นว่าไปส่งในเมืองครับ ในเมืองระยะทางเนี่ยอยู่ที่ แปดกิโล ไปกลับก็ สิบหกโลฮะโอ้โห เดี๋ยวพามาทำความรู้จักกันหน่อย เอาสวัสดีครับ อ้าวไปไหนแล้ว <laughs> เออเจอแดด
แดดแรง
เออ เดี๋ยวค่อยโผล่หน้าในรถก็ได้ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับผม คันแรกออกแล้วฮะ อันนี้คันที่สองครับผม ใกล้เต็มแล้วครับผมก็มีรถรอคิวหนึ่งคันนะครับทีมงานเช้าเกินไปนี่ยังตื่นไม่ทัน บางคนก็มีถอนมั่งอะไรมั่งเมื่อคืน <laughs> ก็ว่ากันไปครับพี่น้อง นี่คือการทำงานของซูมิโตโม่ครับผมคันนี้หนึ่งสองห้านะครับบอกว่าทำงาน คล่องแคล่วว่องไวนะฮะ ทำมัดทำแมงกันเลยทีเดียว เป็นไงฮะแมคโครเต็มยัง เรียบร้อยครับส่งสัญญาณ เนี่ยฮะบรรทุกแต่พอดีรถไม่พังครับพี่น้อง ออกแล้วครับสาวอื่นฮะ เนี่ยครับต่อไปก็เป็นคิวของฟูโซ่สายขาวนะครับ ทีมงานเสี่ยปิ๊กครับผม เคยบ้านใหม่ครับ อ่าท่านใดอยากจะ ขุดสระถมที่ถมดินนะครับ งานเล็กงานใหญ่ติดต่อเสี่ยปิ๊กได้ครับผม เคยบ้านใหม่นะฮะตำบลสำแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะฝากกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ดี เจ ชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยกันแล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ